สวยๆครับสามราก ไม้พวกนี้จะปลูกง่ายแล้วก็โตไวนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขายังเด็กยังอ่อนอยู่นะครับสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับอันนี้เฮียมาจากศรีสะเกษนะครับเฮียมาซื้อผมครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่3แล้วครับ
ครั้งที่สาม
ครับผม
ที่เอาไปปลูกเป็นไงบ้าง
ก็สวยครับ
ผมเห็นเมื่อกี้เฮียให้ดูในรูปมือถือผมขอดูหน่อย
เนี่ยครับ
ครับเฮียมาซื้อ3รอบแล้วนะครับ นี่ครับเฮียปลูกได้โตขนาดนี้แล้วครับ มีตายไหมเอาของผมไป
ไม่มีครับ
ไม่มีนะงามอยู่นะ
ไม่มีงาน
เฮียซื้อรุ่นไหนไปรุ่นแบบนี้ใช่ไหม
ปลูกง่ายกว่าครับ
รุ่นแบบนี้ไปท่านผู้ชมดูนะครับ
รุ่นแบบนี้ แต่ที่ซื้อไปมันเป็น2 หลาก
ครับผมไม้เสริมรากนะครับแบบนี้นะครับผม10 ต้น 1,200นะครับแถมให้อีก1ต้นครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับว่าที่เฮียเขาซื้อไป สวยขนาดไหนครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมครับเฮียเขามาซื้อรอบนี้นะครับเป็นรอบที่3นะครับรอดทั้งหมดนะครับ ต้นละ 1,200ครับ10 ต้นแถมให้อีก1ต้นครับอันนี้ครบ10แล้วแปลต้นแถมมาให้เฮียครับต้นนึง ยกมาได้เลยครับเป็น3รากแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับสวยๆครับ3ราก ไม้พวกนี้จะปลูกง่ายแล้วก็โตไวนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขายังเด็กยังอ่อนอยู่นะครับ ยังอ่อนพุ่มสวยนะครับกิ่งก้านดีนะครับใครสนใจก็โทรมาได้นะครับ0917938000นะครับกับ 0863833061ครับ สวนพลอยสุวรรณพันไม้อยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ใครบอกว่ารุ่นขนาดนี้มันใหญ่เกินไปเอาไปลำบากนะครับราคา800 1,100 1,200มีนะครับผมสูงราวๆน้องๆอันนี้นิดหน่อยนะครับผมอยากดูตัวอย่างครับดูทางนี้ครับสวยไม่สวยครับดูเลยครับผม ต้นงามๆนะครับสวยๆทั้งหมดเลยมีแต่พันหมอนทองล้วนๆเลยครับ ถ้าท่านไม่มีรถมานะครับเป็นรถเก๋งรถอะไรก็นัดล่วงหน้าวัน2วันนะครับมีรถรับส่งบริการส่งค่ารถคิดตามระยะทางครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ